ผู้เห็นธรรมเท่ากับเห็นพระพุทธเจ้า โยหิปัสสติ สัทธัมมัง โสมังปัสสติ ปัณฑิโต อปัสสมาโน สัทธัมมัง มังปัสสังปิ นะปัสสติ ผู้ใดเห็นพระสัทธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเป็นบัณฑิต ย่อมเห็นเรา ผู้บ่เห็นพระสัทธรรม ถึงจะเห็นเรา ก็ชื่อว่าบ่เห็นเรา ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ท่านพระวักกลิเถระ เพราะภิกษุรูปนี้เอาแต่มองชื่นชมพระวรกาย ติดตามเบิ่งบ่เว้นวัน จนบ่เป็นอันปฏิบัติธรรม ตรัสตำหนิว่า อย่าเลยวักกลิ ประโยชน์อิหยังในรูปที่น่าเกลียด ที่คนพาลชื่นชอบเล่า แล้วตรัสภาษิตนี้ พระสัทธรรมได้แก่ ปริยัติสัทธรรม ปฏิบัติสัทธรรม และปฏิเวธสัทธรรม เห็นพระสัทธรรมเท่ากับเห็นพระพุทธเจ้า หมายถึงได้ฮู้แจ้งปฏิเวธสัทธรรม คือบรรลุมรรคผลนิพพาน เหมือนกับพระองค์ กล่าวธรรมบ่แม่นเพื่อเลี้ยงชีพ คาถาภิกขีตัมเม อโภชเนยัง สัมปัสสตัง บรัมมณะเนสะธัมโม คาถาภิกขีตัง ปนุดันติ บุทธา ธัมเม สตี บรัมมณะ วุตติเรสา เราบ่บริโภคโภชนะที่ได้มาเพราะการขับกล่อมท่านพราหมณ์ ธรรมนั้นบ่แม่นธรรมของผู้พิจารณา พระพุทธเจ้าทั้งหลายบ่รับโภชนะที่ได้มาจากการขับกล่อมพราหมณ์ เมื่อธรรมมีอยู่ การเลี้ยงชีพแบบนี้ก็ยังมีอยู่ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต กสิภารทวาชพราหมณ์ คุมการไถหว่านข้าวอยู่ พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปหา พราหมณ์เห็นแล้วกล่าวว่า พวกเราไถหว่านแล้วจึงบริโภค แม่ท่านก็ควรเฮ็ดจั่งซี้คือกัน ตรัสว่า แม้พระองค์ก็เป็นชาวนา มีศรัทธาเป็นพืช ความเพียรเป็นฝน ปัญญาเป็นแอกและไถ หิริเป็นงอนไถ ใจเป็นเชือก สติเป็นผานและปฏัก ดังนี้เป็นต้น พราหมณ์เลื่อมใส นำข้าวปายาสน้อมถวาย แต่ทรงปฏิเสธด้วยภาษิตนี้ ธรรมมีอยู่คือ มีอาชีวะปริสุทธิธรรม ธรรมคือการเลี้ยงชีพบริสุทธิ์ และสุจริตธรรม 10 อยู่ ถ้ารับก็เท่ากับสอนเพื่อโภชนะ พ้นสองธาตุได้ ก็เป็นอมตะธาตุ กาเยนะ อะมะตัง ธาตุง ผุสสะยิตวา นิรูปะทิง อุปทิปปตินิสสัคคัง สัจฉิกัตวา อนาสโว เดเสติ สัมมาสัมพุทโธ อโสกัง วิระชัง ปะดัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสัมผัสอมตะธาตุที่ไร้อุปธิด้วยนามกาย ทรงรู้แจ้งประจักษ์ถึงเหตุแห่งความสละคืนอุปธิ หาอาสวะบ่ได้ ทรงแสดงบทที่บ่มีความโศก ปราศจากธุลีไว้ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ว่าด้วยธาตุสามคือ รูปธาตุ รูปภพหนึ่ง อรูปธาตุ อรูปภพหนึ่ง นิโรธธาตุ นิพพานหนึ่ง จากนั้นตรัสว่า สัตว์เหล่าใดกำหนดรู้รูปธาตุได้แล้ว บ่ติดอยู่ในอรูปธาตุ น้อมจิตไปในนิโรธธาตุ สัตว์เหล่านั้นย่อมล่วงพ้นมัจจุราชไปได้ พร้อมทั้งภาษิตนี้ อมตะธาตุได้แก่นิพพาน ทรงสัมผัสด้วยมรรคจิตและผลจิต อุปธิได้แก่ที่ตั้ง คือขันธ์และกิเลสเป็นต้น บทที่บ่มีความโศกและบ่มีธุลี คือพระนิพพาน สี่กับห้ามีมาประจำโลก คันขาดของหมู่นี้มีแล้วก็เหล่าสูญ สี่บ่จูนกับห้าคือกันกับของป่า ห้าบ่จูนสี่ไว้ก็คือด้ามดังกัน ความหมายสี่กับห้ามีมาประจำโลก ถ้าขาดของสิ่งนี้ ชีวิตก็สูญสิ้นไป สี่บ่จุนเจือห้า ก็คือกันกับของป่า ห้าบ่จุนเจือสี่ก็เฉกเช่นเดียวกัน คำอธิบาย ชีวิตที่สมบูรณ์ก็จะต้องประกอบไปด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้า ซึ่งต้องจุนเจืออาศัยกันและกัน หากปราศจากเสียจากการจุนเจือพึ่งพาอาศัยกันและกันแล้ว ชีวิตก็เป็นอันสูญสิ้นสิ้นสุดลงไป บ่มีความหมาย นั่นคือความสูญสิ้นไปแห่งชีวิต